จะมาทำปลอกคอน้องแมวกันนะคะ คราวนี้ครูไม่มีตัวน้องแมวนะคะ ก็เลยจะกะขนาดเอา ก็จะประมาณเนี้ย แต่คราวนี้เวลาที่เราไปผูกจริงอะ่ะ เราก็ไม่ต้องผูกจนแบบประมาณว่าเอาอันเนี้ยมาชิดกันอะ่ะ หรือถ้าใครมีน้องแมวก็สามารถใช้คอน้องแมวนะคะ เป็นระยะนะคะ การวัดได้ อันนี้มันอาจจะถ้าเป็นคอแล้วก็มีขนด้วยอะ่ะ ตรงนี้อาจจะแคบไป เพราะฉะนั้นที่เราไปผูกกับน้องแมวจริงๆอ่ะ เราก็อาจจะผูกประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องให้แน่นมาก เพราะว่าถ้าแน่นมากก็จะสงสารน้องนะ เดี๋ยวน้องจะแน่นไปแล้วขนเขาหนาเนาะ เดี๋ยวเขาจะอึดอัดนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะทำยาวนิดนึง ตัวนี้จะทำแล้วก็จะตกแต่งก็คือเอาชิ้นงานต่างๆไปติดเอา ตัวนี้ครูใช้3พาย2เส้นควบนะคะ 2เส้นควบ สีฟ้าก็2เส้นควบ สีขาวก็2เส้นควบนะคะ ใช้3พาย แล้วก็ตัวนี้ใช้เข็มขนาด 1.6 นะคะ หรือว่า 2.0 แต่คราวนี้ถ้ามาสอนในคลิปนี้ก็จะใช้5พายนะคะเข็มก็ 1.6 หรือใครจะใช้ 2.0 ก็ได้ เดี๋ยวเราจะทำตัวดอกนิดนึงนะคะ ตรงปลายไหม ถักโซ่นะ พันนิ้วแล้วก็ถักโซ่เพื่อให้มันรูด ตรงนี้ให้มันรูดได้นะคะ ถักโซ่ขึ้นไป 3 พอ 1 คอ หรือว่าถัก F นะคะ ลงในห่วงถักทั้งหมด 3 หลัก แล้วก็ปิดด้วยโซ่ 3 ปักลงไปในนี้นะ ปักลงไปในห่วง แล้วก็ C นะคะ C ถักโซ่ 3 แล้วก็ทำเหมือนกันกับกลีบแรกนะคะ ตรงนี้เราจะทำ3กลีบ 4 กลีบ หรือว่า 5 กลีบก็ได้ตามใจชอบนะ ครูก็จะทำสัก3กลีบแล้วกัน ได้3แล้วก็ถักโซ่ยาวไปเลย ตรงนี้ แล้วก็จับหางด้ายแล้วก็ลูดมา ลูดให้แน่นไปเลย อันนี้ก็จะมาเก็บข้างหลัง เดี๋ยวเราก็พอเก็บ เดี๋ยวเราก็จะใช้กาวติด ตัวปลายไหมไม่ให้หลุดอีกทีหนึ่ง เอาไว้เก็บรายละเอียดตอนจบชิ้นงานทีเดียว โซ่นะเราจะใช้ความยาวอยู่ที่ ความยาวก็ตามที่เราต้องการได้เลย แต่ครูจะใช้ทั้งหมด 26 นิ้วนะคะ ไม่ได้นับหลักโซ่นะ ใช้ไม้บรรทัดหรือไม่ก็สายวัดนะคะในการวัดเอาไม่ต้องนับ เพราะว่ามันมีความยาวเยอะ อันนี้วัดแล้วนะ ประมาณ 26 นิ้ว ก็จะยาวประมาณนี้เลย ถ้าใครไม่ชอบยาวนะคะ กลัวน้องแมวจะรำคาญก็ เอาให้สั้นกว่านี้ก็ได้ มันอยู่ที่ว่าเราต้องการขนาดไหนนะ ตัวนี้นะคะ เราจะพันหัวเข็ม ถัก F นะคะ นับลงมา ปักลง ประมาณหลักที่4เราจะถัก3กลีบ ในจุดเดียวกัน เราจะถัก 3F ลงในจุดเดียวกันก่อน นี่นะคะ โซ่3แล้วก็ลงในจุดเดียวกัน แล้วก็ C นะคะ ควัก แล้วก็เริ่มกลีบใหม่ ขึ้นโซ่3แล้วก็ปักเข็มลงในจุดเดียวกัน พอกลีบที่3นะ เราจะเอาตัวโซ่เนี่ยไว้ด้านล่างนะคะ ถักโซ่3เอาไว้ด้านล่างเลยนะ แล้วก็ มาปักตรงนี้นะคะ ตัวโซ่มันจะได้อยู่ข้างหลัง C นะ แล้วก็จบด้วยโซ่1นะคะ ถ้าใครกลัวหลุดก็โซ่2 เราก็ตัดออกนะคะ เก็บหางไหมนะ เก็บไว้ด้านหลังนะคะ แล้วเราค่อยติดกาวเก็บปลายไหมอีกรอบหนึ่ง ก็จะเก็บทีเดียว ตอนนี้ก็เก็บไว้อย่างนี้ก่อน ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ เสร็จแล้วเราจะถัก ระยะนะคะ ระยะ เราจะเริ่มจากจุดตรงนี้ จุดนี้ ประมาณจุดนี้ ตรงนี้มันจะเป็นมองเห็นเป็นด้านเปียแบบนี้ใช่ไหม เราคว่ำลงนะ คว่ำลงแล้วเราจะมองเห็นสันด้านหลังนะคะ เราจะถักที่สันด้านหลัง เราจะปักเข็มไปที่สันด้านหลังแบบนี้นะคะ เพื่อป้องกันไหมมันยืดมันย้วยนะคะ สีเราจะเปลี่ยนก็ได้ หรือว่าเราจะใช้ คือสีเราใช้ตามใจเรานะ อันนี้ครูจะใช้สีเขียวก่อนนะคะ แล้วก็เอาไหมมานะ แล้วก็มาควักแบบนี้นะคะ ควักเข้ามาเลย ขึ้นโซ่ ขึ้นโซ่2แล้วเราก็จะถักทีนะคะ พันหัวเข็มนะ แล้วก็ปักหลักถัดมาตรงนี้นะคะ เราจะถักทับหางด้ายไปด้วย ควักผ่าน3ห่วงเลยนะ ถักทีนะคะ พอหลักถัดมาถัก F นะคะ ก็พันหัวเข็มเหมือนกัน ควักผ่านทีละ2แบบนี้ก็คือ F นะคะ เราจะถัก F ไปเลยประมาณ 46 47 ประมาณนั้นนะ แล้วเราก็จะปล่อยหางด้ายเอาไว้ก่อน เดี๋ยวเราถักไปก่อน ถักไปก่อนนะคะ ถัก F ไปก่อนประมาณ 40 45 46 46 หลัก อันเนี้ยนะ มันจะปักเข็มยากนิดนึงนะคะ เนี่ยตรงนี้ ปักลงตรงนี้ เพราะว่าพอเราใช้การถักแบบนี้ก็คือด้านล่างกับด้านบนเนี่ยมันจะหน้าตาเหมือนกันเลยเห็นไหม แล้วมันก็จะไม่มีการยืดของตัวโซ่นะคะ ชิ้นงานมันก็จะออกมาหน้าตาดีกว่านะคะ เดี๋ยวเราถักไปนะ ประมาณ 46 หลักก่อน อันนี้ครูได้มาเกือบ50นะ คราวนี้ก็คือตัวสีเขียวเนี่ยเราปล่อยไว้ก่อนเลย แล้วเดี๋ยวเราอ่ะ เพราะว่าเนี้ยมันยังมีพื้นที่เหลือเยอะอยู่นะ แต่เนี้ยถ้ามันไม่เท่ากันมันก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราไปผูกอ่ะ ตัวหางอ่ะ หางไหมอ่ะ มันก็จะไม่ค่อยเท่ากันอยู่แล้วนะคะ อันเนี้ยพอเรามาวัดแบบนี้เนาะ มันดูเหมือนมันจะเล็กไปใช่ไหม เราก็สามารถเพิ่มไปอีกได้ เพราะว่าอันเนี้ยครูใช้ไหมที่เป็น3พาย2เส้นควบเนาะ เหมือนมันจะใหญ่กว่านิดหน่อย อันนี้เป็น5พายเส้นเดี่ยว เราก็สามารถถักเพิ่มได้มาอีก แต่คราวนี้ก่อนที่เราจะถักเพิ่มอ่ะ อันนี้เราก็ปล่อยไว้ก่อน เห็นหางไหมตรงนี้เราปล่อยไว้ก่อน มันไม่เป็นไร ตรงนี้เราก็จะมาเปลี่ยนสีเลย ครูก็จะมาเปลี่ยนเป็นสีครีม เราจะเริ่มด้วยจุดตรงนี้ ตรง T นะคะ ตรงจุด T ตรงนี้เลย ตรง T หรือว่าตรงเนี้ยจุดรอยต่อตรงเนี้ย ขึ้นมา ใช้โซ่2ถัก T นะคะ พันหัวเข็ม แล้วก็มาปักจุดตรงนี้ จุดถัดมานะ T นะคะ ควักไหมผ่านทั้ง3เส้นเลย อันที่2เป็น F นะคะ พันหัวเข็มเหมือนกัน ปักซ้ำที่เดิม ควักออกทีละ2แบบนี้นะ ถัดมาเป็น F นะคะ หลักถัดมา แล้วก็ F อีก1หลัก ถักลงจุดเดียวกัน หลักถัดมานะคะเป็น F แล้วก็เป็น T ลงจุดเดียวกัน T นะ โซ่2ลงจุดถัดมานะคะ โซ่2แล้วก็ควัก C จบ ถักโซ่ขึ้น2เนี่ยเราจะถักแบบนี้นะคะ เพื่อให้มันเป็นตัวโค้งเป็นระบายนะคะ ก็จะถักมาเรื่อยๆมาจนสุดตรงนี้ ตรงนี้ถ้าเราไม่พอเดี๋ยวเรามาเพิ่มเอา ตอนเราเพิ่มเราก็จะเพิ่มจำนวนตามหลักตรงนี้ เพิ่มจำนวนไปทีละเซตละเซตเหมือนกัน อันนี้ก็ปักที่จุดถัดมานะคะ T นะ แล้วก็ F F ก็คือลงจุดเดียวกัน หลักถัดมานะคะ เป็น F 2 หลักลงจุดเดียวกัน แล้วก็หลักถัดมาเป็น F นะคะ แล้วก็เป็น T ลงจุดเดียวกัน T นะ โซ่2จบนะคะ อันนี้หางได้เราทับมาพอแล้ว เราก็ไว้ด้านหลัง ปักลงนะคะ แล้วเราก็ C จบ ถักโซ่2เพื่อที่จะเริ่มเซตต่อไปนะคะ เราก็จะถักแบบนี้นะ ไปเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้นะ พอเรามาถึงแล้วใช่ไหม เราต้องการเพิ่มขนาดนะคะ ต้องการเพิ่ม เราก็ถักสีเขียวมาก่อน ก็เซตหนึ่งใช่ไหม มันก็จะมีประมาณ 1 2 3 4 5 แบบเนี้ย เราก็จะถักเพิ่มมาทีละ5ทีละ5อะไรแบบเนี้ยนะคะ ก็คือเราเพิ่มได้จบตรงนี้จะเป็น T นะคะ T แล้วก็โซ่2แล้วก็มาจบตรงนี้นะ จบคนละที่กันนะคะ ควักมา C แล้วก็ C ออก แล้วก็โซ่1นะคะ ตรงนี้ก็ตัดเลย ก็คือเราเพิ่มขนาดมาแล้ว เพิ่มจำนวน เพิ่มขนาดมาแล้ว อันนี้เราก็จะจบเหมือนกัน อันนี้เราก็มาพอแล้ว 1 2 ก็มาจบตรงนี้เหมือนกัน ก็คือเป็นระบายสุดท้าย จบ C แล้วก็โซ่1 แล้วก็ตัดออก นี่เราก็ดึงให้แน่นก่อน แล้วก็พลิกมาด้านหลัง เดี๋ยวดูก่อนเราจะเก็บไปที่ด้านหลังนะคะ ด้านหลังชิ้นงานนะ เราก็ค่อยๆเก็บไปใต้หลัก ตามองไม่ค่อยเห็นนะคะ เก็บเข้ามานะ ด้านหลัง ตัดหางได้ กาวที่เราจะใช้เก็บปลายไหมอ่ะ เราใช้กาวร้อนแบบน้ำนี่ก็ได้ แต่กาวตัวนี้ใช้ระวังนิดนึงนะ เพราะว่ามันร้อน เนี่ยมันเป็นน้ำ แล้วก็มีอันตรายกับมือเรานะคะ แต่ว่ามันก็จะติดดี แล้วก็มันก็จะไปติด ถ้าเราไม่ระวังมันก็จะติดกันง่ายนะคะ หรือใครจะใช้ตัวนี้ก็ได้ B700 นะคะ ใช้ได้เหมือนกัน อันนี้เป็นการที่แบบว่าใครที่ไม่มีปืนกาวนะ สามารถใช้ได้ แต่ถ้าใครมีปืนกาว กาวร้อนก็ใช้ตัวนั้นเลยก็ได้นะคะ ไม่เป็นไร อันนี้เป็นทางเลือกให้นะ หรือไม่ก็จะใช้เป็นกาวยูฮูนั่นก็ได้นะคะ กาวใช้ได้หลายอย่าง มีให้ใช้หลายอย่างนะคะ ตอนนี้จะอันตรายนิดนึง เพราะมันเป็นน้ำเหมือนกาวตาช้างอะนะ ตอนใช้ตอนเปิดก็จะเปิดยาก ปิดยาก เพราะว่าถ้าปิดไม่ดี เปิดไม่ดีจะกระเด็น แล้วก็ถ้าปิดไม่ดีก็กาวก็จะแข็ง แต่ว่าชิ้นงานมันจะแข็งนะ ถ้าเอามันอาจจะตัวกาวน้ำมันจะเหมาะใช้กับบางงานนะคะ บางงานก็ไม่เหมาะ ก็ต้องระวังอีกนะคะ แต่ถ้าตัวนี้ก็ใช้ได้ทุกชิ้นงานนะคะ ระยะก็จะประมาณนี้นะ อื่นๆจะใช้เป็นการตกแต่งก็คือถักแล้วก็มาติดกาว หรือไม่ก็เย็บติดอะไรประมาณนี้ มันจะเป็นประมาณนั้น เพื่อที่ให้เราง่ายนะคะ ในการประกอบชิ้นงาน นี่ค่ะก็จะเป็นแบบนี้นะ